สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Isuzu Dmax 3.0 Di Turbo 4 Wheel Drive รถปี 2002 เกียร์ออโต้ตัวท็อปสุด รถบ้านลำดับที่ 2 เลขไมล์วิ่ง 220,000 กิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซี ห้องเครื่องเดิม อัตราเร่งดี เกียร์ดี เกียร์ 4 Wheel ใช้งานได้ปกติ ภายในสีเทาสวยสะอาดมาก กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ยางกู๊ดเยียร์ปี 2021 รถไม่เคยบรรทุกหนัก ขอขายที่ราคา 219,000 บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0816462358 ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The Best Used Car ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ